เขตเมืองหลวง ดุจดังสวนทิพย์วิมานของชาวไทย ได้เชิดชูเมืองทองเกียรติไกร เกิดตราไม้แห่งเมืองนี้มีสืบมา
นายบัณฑิตวินิจฉัยกุล รองผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำพร้อมกับคณะผู้บริหาร ได้เดินทางมาถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ณ โรงพยาบาลศิริราชครับ
ความครบพร้อมกันครับเชิญครับขอความครบครับ
ท่านเดินเลยครับคุกเข่าวางช้าๆนะครับ นะครับผม
ขอความครบครับ
ด้วยรักจากใจ ที่เธอมีให้กัน ด้วยเสียงสวรรค์ที่เธอสร้างฉันมา จะขอขอบคุณ ตอบแทนด้วยสัญญา จากนี้จะทำสิ่งที่ฝัน ความหวัง ที่คนกรุงเทพฝากไว้ จะเป็นแรงใจที่ผลักดันฉัน จากนี้ด้วยเรี่ยวแรงที่มี ฉันขอทำความดี ทุ่มเทชีวิตนี้สร้างสรรค์ ฉันจะทุ่มเท หัวใจ